วันนี้พาท่านผู้ชมมายัง แปลงทุเรียนอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้ ผมก็ได้ปลูกทุเรียน มูซันคิงนะครับ ตามที่ท่านเห็นนะครับเป็น ระยะชิด 3 เมตรนะครับ แต่ ระหว่างแถวห่างเพียง 8 เมตรนะครับ มาเปลี่ยนยอดนี่คือยอดน้ำดำนะครับ ผมจะทำให้ต้นมูซันคิงของผม มี2สายพันธุ์นะครับ ด้านล่างเป็น มูซันคิงนะครับด้านบนก็จะเปลี่ยนให้เป็น พันธุ์น้ำดำนี่นะครับ ก็จะเปลี่ยนทุกต้นนะครับในแปลงนี้ ก็ขั้นแรกก็จะต้องเปิดแผลก่อนนะครับนี่ท่านดูดีๆนะครับทำร่องน้ำ2ร่องนะครับ ซ้ายแล้วก็ขวาตามที่ผมชี้กับมีดนะครับ แล้วก็ด้านบนเราก็ลอกเปลือกมาแล้วก็ ตัดออกครึ่งหนึ่งนะครับ ตามรูปนี้นะครับที่ท่านเห็นนะครับ เป็นการทำแผลไว้ นะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับเราก็ ปาดยอดนะครับ ให้เป็นรูปลิ่ม ตัดใบออกนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ริมด้านหลัง เมื่อกี้นี่ ริมด้านหน้านะครับ ยาวหน่อยนะครับ ที่แผลยาวเราใส่ด้านในนะครับ แล้วก็ที่ริม สั้นๆนะครับ เสียบด้านนอกนะครับเราก็เสียบไว้ นะครับ มันก็จะลงพอดีแผลเราก็จะต้อง ทำให้พอดีนะครับ เวลาเราบากนะครับ ไม่ต้องทำใหญ่ นี่มันจะพอดีเลยนะครับ ลงล็อกเลย นะครับ ลงล็อกเลย จากนั้นเดี๋ยวเราก็ นำผ้าเทปมาเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เราก็พันนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญที่จะต้องบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ นั่นก็คือ ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ที่ผมชี้อยู่นี่ครับ เราต้องพันอย่างน้อย 3-4 รอบนะครับ ตรงเฉพาะตรงนี้นะครับ กดให้แน่นหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็พันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ข้างบนสุดนะครับ ข้างบนสุดแล้วก็กวดให้แน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงกลางเราก็ใส่แบบหลวมๆนะครับ พันแบบหลวมๆ แต่ช่วงล่างกับช่วงบนนะครับ ต้องกดให้แน่นด้านบนกดให้แน่นเพื่อป้องกันน้ำเข้านี่นะครับ ต้นก็สวยนะครับ แต่เนื่องจากว่า กระแสน้ำดำมาดีนะครับ ก็จัดไปเลยครับ1ต้นมี2สายพันธุ์นะครับมูซันคิงกับ น้ำดำนะครับ กิ่งข้างล่าง 2-3 กิ่งก็เป็น มูซันคิงนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ